สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม Assassin's Creed Valhalla Dawn of Ragnarok นะครับผมอยู่กับผมนะครับ BADZNEW นะครับ วันนี้อ่า อยากจะถามเพื่อนๆเพื่อนเดี๋ยวผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าเบื่อกับการขี่กวางใน Dawn of Ragnarok หรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าเบื่อขี่กวางบาลามูดนะเนี่ย ผมจะพาไปเพื่อนๆไปขี่หมูป่าเหล็กกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเอาหมูป่าเหล็กตัวนี้กันว่าเราเอายังไงนะครับผมไป let's go ก่อนอื่นเลยเรียกกวางบาลามูดก่อนนะครับ เราจะไปพื้นที่ตรงนี้นะครับณจุดนี้ของแผนที่นะครับที่ผม mark ไว้นะ อ่าดูนะครับ ตรงนี้นะ ซูมเข้าไปเรื่อยๆเราจะเห็นสะพานนะครับ นะครับผม ตรงนี้นะ โอเค เอ้ย mark ไว้ดิ เออ โอเค ไป let's go เดี๋ยวผมจะค่อยๆดันคอนเทนต์ของอ่า Assassin's Creed Dawn of Ragnarok นะครับ พอดีว่าหยุดเล่นไปนานแล้วมันต่อไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะพยายามกลับมาให้มันติดเหมือนเดิมเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งดีๆ ที่มันมีในเกมนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ไป ก่อนอื่นเลยไปเอาหมูก่อน ของมันต้องมี เบื่อกวางแล้วกูอยากขี่หมู แดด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 แน่ จิ้ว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  อ้าว
Obey your master. Yeah, run away, Asir. You cannot defeat us both.
There, there, Gullinbursti. You're all right.
เรียบร้อยครับ เรามีหมูป่าแล้ว หมูป่าใส่เกราะด้วยหมูป่าเหล็กครับ
And I'm in need of your aid. Come, old friend.
อ่าฮะ
I am your master now.
ฉันเป็นเจ้านายแกแล้วนั่นจากนี้ โอเคครับ ก็จบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับหมูป่าเหล็กตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยเนาะง่ายมากๆนะครับ มาเอาเหอะเนาะโอเคครับ สวัสดีครับทุกคน เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย